สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งใน อำเภอโซ่พิสัยนะคะ
ครับ
มีชื่อร้านว่า Mug coffee
ครับ
ตรงนี้น่าจะเปิดมาได้ ปีนี้แหละ เพราะว่าเราก็ขับผ่านเส้นนี้แต่ว่ายังไม่เจอรายละเอียดเปิดเมื่อไหร่เราไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า เอา เพิ่งมีโอกาสได้มาแวะมาแวะชมมาแวะดูบรรยากาศ จริงๆ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีเพราะตรงนี้มันเห็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วย แล้วก็ด้านล่างเขามีทำเป็นสวนดอกไม้
ครับ นะสวนดอกไม้ตรงนั้นใช่ไหมครับ
อือฮึ
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นช่วง เกี่ยวข้าวดำนาก็จะเป็นข้าวสีเขียวๆใช่ไหม
ฤดูปลูกข้าว อืม มันก็จะเป็นทุ่งนาปลูกข้าวสีเขียวๆค่ะ นั่นแหละบรรยากาศในร้านก็บรรยากาศดีนะคะ เป็นที่ให้นั่งเล่นนั่งพักผ่อน สมมติว่าใครแบบมีเวลา แต่ไม่รู้จะไปไหนอะไรเงี้ย ก็นั่งมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนเหมือนชมตอนนี้ก็ได้ ช่วงนี้ก็ เป็นเวลาเลิกงานหลังจากทำงานเสร็จเหนื่อยๆมาทั้งวันแล้วเราก็อยากแบบว่า นั่งผ่อนคลายอะไรเงี้ย ก็มานั่งเล่นตรงนี้นะคะ ดีไซน์การจัดร้านก็น่าสนใจนะคะ ดูเรียบๆหรูๆ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ เพราะว่าถ้าเยอะเราคนที่มาเราจะรู้สึกเหนื่อย อันนี้ก็ดูแบบสบายสบายเบาๆ มันได้ผ่อนคลาย
เขาใช้สีในการจัดร้าน
ใช้โทนสี
โอเค
กำลังดี ไม่เปรี้ยว